เริ่มเข้ามาด้วยในเรื่องของพวกกลุ่มของทีวี
ครับ
เรื่องของวิทยุทั้งหลายที่ประชาชนอาจจะฟังหรือว่ากำลังดูอยู่ว่ากลุ่มเมฆฝนกำลังจะตกอยู่ที่นี่แล้วนะกำลังจะถึงเข้าบ้านท่านแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ก็ในช่องทางเราอาจจะขยาย เครือข่ายเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ คือถ้าเกิดอย่างของผมเนี่ยผมก็จะดูของกรมอุตุในระยะยาวเช่น อาทิตย์นี้ฝนตกหรือวันนี้ฝนตกอะไรเงี้ยแต่พอมารายชั่วโมงเราดูเรดาร์เราละว่าเรดาร์เรากลุ่มฝนเข้าทางไหนเขตไหนรับมืออะไรเงี้ย ของเราของกรมอุตุที่บอกภาพรวมว่าเออโอกาสตกกี่เปอร์เซ็นต์ตกหนักมากน้อยร่องอยู่ไหนอะไรเงี้ย แล้วจากนั้นก็แล้วจริงแล้วอนาคตก็อาจจะต้องคุยอันนึง พี เอ็ม สองจุดห้า
ได้
พวก flow rate เงี้ยพวก flow rate ซึ่งเราใช้ flow rate เป็นตัว calculate เราเลยเพราะในกรมอุตุจะมีคำนวณเรื่อง flow rate ซึ่งมีผลมากเลยกับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนไหนที่ flow rate สูงแล้วเขาสบายใจได้อันนี้เป็นตัวนึงที่ต้องมาใช้นั้นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้าเป็นตัวหนึ่งที่อาจต้อง หารือกันด้วย ในอนาคต
ได้ได้
อยากจะพูดถึงในเรื่องของกรมตอนนี้ก็มีเรื่องของการแล้วก็เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งคิดว่าในพื้นที่ของกทมรับหมดในเรื่องของฝนที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮีทเรื่องของของฝักเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ตามที่ท่านผู้ว่า
เออฮีทเราเกี่ยวไหม น้ำไม่มี
มีมีที่ที่ที่ตึกตึกนี้ตึกเดียวครับที่เราวัด
อุณหภูมินะ
อุณหภูมิครับ
เออ ที่ไหว เรื่องเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้าแล้วก็เรื่องความร้อนผมว่าก็น่าสนใจ เพราะว่าเพราะว่าทางกรมอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เรื่องการพิจารณาเรื่องความร้อนในเมืองทำไงที่จะลดอุณหภูมิของเมืองได้ เรื่องการทาสีตึกเพราะอย่างสิงคโปร์ก็จะพูดเรื่องนี้ ไอ้ตัวที่เป็นเหมือนกับตัวดูดความร้อนของเมือง ครับ แต่เรื่องระดับน้ำเราไม่ดูนะระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ยเราดูเราดูกรมอุทกศาสตร์ถูกไหม
ใช่
ใช่ไหม
ก็เราดูจากฝน
ที่จะ early warning เพื่อให้คนวางแผนเตรียมตัว แต่อันเนี้ยเตรียมยาก
ครับ
ถ้าเรามีข้อมูลที่เรามา synergize กันได้ดี ดาวเทียม บอกเอ่อบอกเตรียมการ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องอื่นๆเราอาจจะ เตรียมได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบาง area ที่เรา เราก็พยายามจะแก้โหว่ของเราในแต่ละพื้นที่ ถ้าได้ก็จะดี
คือคือขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงครับเรื่องของเอ่อคือเป้าหมายเนาะจริงๆกรุงเทพก็คือ มันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่ที่ค่อนข้างจะมีความ sensitive หลายๆหลายๆครั้งที่เราเจอ
นิยมวิทยาครับ วันนี้มีการประชุมการหารือแลกเปลี่ยนข้อมูลการคาดการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันใน สองสามวาระนะครับโดยวาระแรกคือเรื่องที่ประธานที่แจ้งที่ประชุมทราบนะครับ เป็นวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการหารือการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานครับ แล้วก็เป็นวาระที่สองเป็นเรื่องพิจารณานะครับ ก็จะมีอยู่สามวาระนะครับเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนประชาชน นะครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็การรับข้อมูลจากกรมอุตุแล้วก็การเชื่อมโยงเพื่อแลกเปลี่ยนระหว่างสำนักการระบายน้ำและกรมอุตุนิยมวิทยาครับ แล้วก็ระเบียบวาระที่สามเป็นเรื่องอื่นๆครับ
ครับ
ขอขออนุญาตไประเบียบวาระที่หนึ่งครับ
อากาศ Nowcast เพื่อที่จะติดตามกลุ่มฝนพยากรณ์ระยะว่ากลุ่มเมฆฝนเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงจะไปทิศทางไหน ในส่วนของตรงนี้คิดว่าจะช่วยในเรื่องของพื้นที่ของกทมได้ได้ดีด้วย นอกเหนือจากพยากรณ์รายวันที่บอกว่าพื้นที่ของกรุงเทพจะมีฝนมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของอื่นๆที่เรากำลังดำเนินการเนี่ยเราเรามีวิธีการก็หลากหลายอยู่ด้วยเหมือนกัน มีทั้งของปีนี้แต่ยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ
อาจจะเสร็จปลายปีหรือต้นปี แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการติดตามสภาพอากาศโดยใช้เรดาร์แล้วก็ข้อมูล ต่างๆที่ที่เรามาคุยกันวันนี้เหมือนกับว่าจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในบางส่วนที่จะทำให้การพยากรณ์มีความแม่นยำมากขึ้น เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราใช้แค่เรดาร์ตัวเดียวกับเรื่องของข้อมูลที่เรามีอยู่ แต่ถ้าเรามีข้อมูลของเรดาร์ของกทม
อ๋อครับ
แล้วก็มีข้อมูลของตรวจวัดฝนใส่เข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ระบุพื้นที่ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ แล้วก็ดูเรื่องของการเคลื่อนตัวเรื่องของลมอันนี้เราก็พอจะมี พอจะมีอยู่ด้วยนะคะ
ซื้อ ท่านประหลัด ของเราด้วยครับ ท่านประหลัดครับดี อ่าเพิ่งมาที่หนึ่ง
ค่ะ ก็เอาเลยเนาะ
เดินต่อเลยครับ
ก็ เพราะว่าเรื่องของอย่างนี้เราเป็นความมุ่งมั่นของเราที่เราอยากจะทำแล้วก็เราก็ฝนหรือว่าตัวสภาพอากาศที่มันแปรปรวนเนี่ยแต่ทีนี้ถ้าเรามีในเรื่องของการระยะสั้นมากก็คือ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง อันนี้เราก็สามารถที่จะเห็นกลุ่มฝนที่จะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนไปในทิศทางไหน อันนี้ก็อยู่ในคิดว่าเอ่อมันมันเป็นแผนที่จะวางแผนได้ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ รายชั่วโมงรายสามชั่วโมงในส่วนของพื้นที่ของกทมหรือว่าพื้นที่ในปริมณฑลที่ใกล้เคียงในส่วนของตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทางกทมด้วยนะคะ
ครับส่งสัญญาณ ให้ประชาชนที่ register ก็จะได้ข้อมูลว่าฝนตกยังไง ยินดีครับ
ในส่วนของที่เรากำลังพัฒนาในเรื่องของการติดตามเรดาร์พยากรณ์รายหนึ่งถึงสามชั่วโมงซึ่งเรากำลังทำอยู่ในส่วน ของตรงนี้แต่บางส่วนของประชาชนยังอาจจะเข้ามาไม่แคบๆแต่จุดมุ่งหมายของเราเราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทุก คนได้ทราบถึงผลกระทบหรือว่าในสิ่งที่จะกำลังจะเกิดขึ้นว่าฝนมันจะตกในพื้นที่ไหน
ว่าในอนาคตการกำหนดงบประมาณต่างๆที่จะหาอุปกรณ์มาเพิ่มเติมเช่นเรดาร์หรือว่าไอ้ดาวเทียมเนี่ยถ้าเกิดคุยกันให้ดีเนี่ยเราสามารถเอามาเสริมกันได้คือไม่จำเป็นต้องมีเหมือนกันซ้ำกันแต่ต่างคนก็ต่างหาสิ่งที่มาเสริมกันได้อันนี้ก็ทำให้การใช้งบประมาณภาษีของพี่น้องประชาชนมีประสิทธิภาพและก็ได้ผลที่บูรณาการมากขึ้นผมว่าเป็นวันนี้ก็เป็นมิติดีมากนะต้องขอบพระคุณทางกรมอุตุที่มาร่วมกันแล้วก็เชื่อว่าคณะทำงานก็จะส่งผลดีในการทั้งในการพยากรณ์แล้วก็ในการเตือนว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนเร็วภูมิอากาศมันเปลี่ยนเร็ว ถ้าเกิดเรารู้ล่วงหน้าก็จะทำให้การรับมือได้ดี ครับ
ผมอาจารย์เดี๋ยวขออีกประเด็นหนึ่งครับ ประเด็นของการเปลี่ยนสติกเกอร์ตรงแยก เอ บี เค เมื่อวานนะครับ พอดีว่าในโซเชียลเนี่ยเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งที่บอกว่า เอ้ยเออก็สวยดีดูแปลกใหม่กับอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าไม่สวยเลยชอบแบบแบบเก่ามากกว่า สีเขียวไม่สวยสีม่วงไม่เข้าใจความหมายอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์มีความเห็นยังไง
ไม่เป็นไรผมว่าเรื่องงานศิลปะมันก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบธรรมดานะไม่มีอะไรก็ ก็ก็รอเปลี่ยนคราวหน้าถ้าไม่ชอบ หรือไม่มันก็มีอีกห้าแห่งมั้งถ้าอยากจะได้อะไรผมว่าก็ลองเสนอรูปแบบมาเผื่อจะไปติดที่อื่นได้ครับก็ผมว่าก็ดีฮะก็แต่ว่าผมว่ามันก็ดูสะอาดขึ้นดูใหม่ขึ้นนะเพราะของเก่ามันเลือนมากเหมือนกันมันนานแล้ว แล้วก็ตอนเราพยายามไปลอกมันก็ลอกไม่ออกเพราะมันติดกับปูนไปเลยมันก็ลอกไปได้คำเดียว K O K หรือแต่ P A G อยู่ ผมว่าก็ต้องต้องทำฮะแต่ก็ต้องยินดีนะผมว่าใครมีความเห็นอะไรผมว่านั่นแหละคือถ้าเห็นสวยทุกคนในเรื่องแปลกเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกผมว่าถ้าเกิดเห็นต่างได้เนี่ยมันก็ดีก็ขอบคุณที่สำหรับทั้งติทั้งชมเดี๋ยวจะไปปรับปรุงให้ดีขึ้น
น้อยใจไหมฮะ
ไม่ต้องพูดไม่น้อยใจเลยอะไรคนดูก็ดีใจแล้วไงขอให้มีคนมามองชอบไม่ชอบก็ดีแล้วผมก็เนี่ยคืออันนี้คือหัวใจของ Pride Month เลย นะ Pride Parade เนี่ยเพราะว่าเราต้องยอมรับความแตกต่างได้ไม่มีทางหรอกที่สังคมจะเห็นเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นที่เราฉลองเฉลิมฉลอง Pride Pride Month เดือนมิถุนายนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องเพศนะแต่เรื่องการยอมรับความเห็นที่ต่างกัน การมีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง วีลแชร์เรื่องความคิดต่างๆเนี่ยผมว่านั่นคือตัวอย่างเลยเพราะฉะนั้นไอ้สติ๊กเกอร์นี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยไม่ชอบก็ได้แต่ว่าเราไม่ต้องทะเลาะกันเราก็รับฟังแล้วก็ปรับปรับปรับปรุงให้ดีขึ้นได้
แล้วเท่ากับว่ามันหลังจากนี้จะมีแนวทางในการเปิดรับฟังความคิดเห็นหรือว่าเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการออกแบบไหม
ครับ เยอะแยะเลย แน่นอนมีแล้วก็มีที่เป็นหลายสิบจุดที่จะทำตรงนี้เพิ่มนะแล้วคงไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะท่านพิธีครับ
ขอบคุณครับ ภาพรวมการประชุมวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ทางกรุงเทพมหานครต้องขอบคุณทางท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับและคณะที่ได้มา ปรึกษาหารือกันแล้วเรื่องการพยากรณ์อากาศเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เราสามารถเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์โดยเฉพาะเรื่องกับการน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้ปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันมากกว่าที่ เคยเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นเฉพาะจุดด้วยเพราะถ้าเกิดเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ทำให้เราจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสม และจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องฝนแล้วยังมีหลายเรื่องซึ่งทางกทมกรมอุตุนิยมวิทยาสามารถร่วมมือกันได้เช่นเรื่องแผ่นดินไหวนะเพราะว่าจริงแล้วกรุงเทพมหานครก็มีอาคารสูงที่มีความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับฮีทหรือว่าความร้อนของเมืองซึ่งนี่สำคัญเลยนะอนาคตความร้อนของเมืองจะมีสูงมากขึ้นมีการศึกษาผลกระทบต่างๆซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่ามีผลเกี่ยวกับการไหลเวียนของอากาศที่ทำให้เกิดผลกระทบจากฝุ่นละอองต่างๆผมว่าทั้งหมดเนี่ยสามารถจะเกิดความร่วมมือกันได้ในอนาคต แล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างซึ่งสามารถจะเอาข้อมูลมาเสริมกันได้นะเช่นตัวอย่างของเราเรามีเรดาร์ดูฝน ส่วนของกรมอุตุก็มีพยากรณ์ผ่านดาวเทียมซึ่งถ้าเราเอาสองข้อมูลมารวมกันก็ทำให้การพยากรณ์แม่นยำมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ตั้งคณะทำงานทำงานร่วมกันครับ
ครับหลังจากการหารือร่วมกันในวันนี้ครับทางกทมเนี่ยได้ แนวคิดหรือว่าได้วิธีการในการรับฝนปีนี้อะไรยังไงบ้างไหมครับ
ผมก็เชื่อว่าการร่วมมือกันจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยแล้วก็การให้ข้อมูล ล่วงหน้ากับประชาชนที่มีความละเอียดจะเป็นสิ่งจำเป็น มันบอกว่าวันนี้เราก็มีการตั้งคณะทำงานร่วมกันนะระหว่างทาง กรมอุตุกับกรุงเทพมหานครโดยมีอันแรกเลยเนี่ยผมว่าคือการแบ่งข้อมูลกันแล้วให้ทางกรมอุตุสามารถพัฒนาแบบจำลองซึ่งทำแบบจำลองได้ละเอียดมากขึ้นทำให้เราสามารถ กำหนดจุดได้ละเอียดขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ทำนายเฉพาะว่ากรุงเทพตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะบอกว่ากรุงเทพตะวันออกตกเท่าไหร่ตะวันตกหรืออาจจะลงไปถึงเขตเลยในอนาคตก็จะทำให้การเตรียมตัวได้ดีขึ้นอันนั้นประเด็นแรกอันที่สองผมว่าก็คือเรื่องการสื่อสารนะว่าบางทีการสื่อสารเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ประชาชนเข้าใจได้ง่ายๆนั่นบอกว่าอาจจะมีการปรับวิธีการสื่อสารทั้งสองฝั่งทั้งกทมกับทางกรมอุตุร่วมมือกันเพื่อเอาความสื่อสารที่เข้าใจง่ายแล้วก็สื่อความหมายได้อย่างแท้จริงว่าคำว่าฝนตกหนักความหมายคืออะไรตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ความหมายคืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวได้ถูกต้อง และที่สามคิดว่าก็คงจะมีความร่วมมือในมิติอื่นโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความร้อนของเมือง นะเพราะว่านี่จะเป็นปัญหาแล้วมันมีผลต่อเนื่องถึงการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเพราะว่าผลกระทบของความร้อนของเมืองทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่ทำให้ไอ้ตัวแก๊สเนี่ยเปลี่ยนเป็นฝุ่นได้เพราะฉะนั้นก็จะตั้งคณะทำงานแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมมือกันแต่เช่นกันกรมอุตุ
ครับ
นะครับ
ในในส่วนของกรมอุตุครับในเรื่องของความร่วมมือกับกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะ offer อะไรเข้ามาบ้างครับในการ ป้องกันตรงนี้ฮะ
ค่ะสำหรับของกรมอุตุนิยมวิทยาเราเองเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการพยากรณ์เราก็อยากจะพยากรณ์ให้มันมีความแม่นยำมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา การที่จะพยากรณ์ได้ดีเนี่ยมันต้องมีข้อมูลเสริมใส่เข้าไปเราก็เจาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเป็นตัวนำร่อง นอกเหนือจากว่าเราจะพยากรณ์ในเชิงทั้งประเทศเราก็ดูในส่วนของพื้นที่ของกทมในส่วนของกทมเองอ่ะเขามีเรดาร์มีข้อมูลตรวจวัดถ้าเราข้อมูลในส่วนของตรงนี้ใส่เข้าไปเพื่อที่จะวิเคราะห์ในการ พยากรณ์มันก็จะเชิงละเอียดเชิงพื้นที่ได้มากขึ้นความถูกต้องมันก็โอเคดีกว่าที่ผ่านมา ในส่วนของสภาพอากาศที่มันแปรปรวนเนี่ยเราก็มองเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรที่มันไม่เคยเกิดอะไรที่มันมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าอะไรที่ว่าฝนตกหนักมากที่สุดอะไรเนี้ยมันอาจจะมีพื้นที่ของกทมได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะพยากรณ์ในส่วนของนี้ได้แล้วเนี่ยในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือกับพื้นที่ของกทมมันก็น่าจะดีขึ้นเนื่องจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจในเรื่องของการบริหารจัดการการการเดินการจราจรในการเดินทางอันนี้ก็มีการเตรียมพร้อมได้ดีกว่าอันนี้เราก็พยายามจะทำในเรื่องของการพยากรณ์ให้มันมีความละเอียดแล้วก็ร่วมมือกับทางของทางกทมนะคะ
ผมว่า